สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ปลูกพริกไปแล้วห่มฟางไปแล้วรดน้ำให้ชุ่มแล้ว ทีนี้มาปลูกหอมค่ะเนี่ยค่ะ ถังเปล่า ถังน้ำเปล่าที่เจาะเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกหอมกันค่ะ ใส่ถุงมือแล้วก็ถอดไปแล้ว เดี๋ยวปลูกหอมแล้วก็จะหยุดค่ะ หยุดเข้าบ้านทำความสะอาดบ้าน โยนทิ้งแถวนี้ละค่ะดินรากหอมนี่ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ค่ะ ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะคะ ใช้คัตเตอร์ก็ต้องระวังค่ะ คัตเตอร์มันคมมันแหลม ปกติป้าบัวก็ใช้กรรไกรนั่นแหละเอามาตัดถูกขนลุกยาวยาว เดี๋ยว ล้างเก็บ ขนลุกยาวยาว นี่ <laughs> ใส่ถุงมือแล้วถอดแล้ว <laughs> ดูดินเข้าไปในเล็บไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัด มาปลูกหอมกันค่ะ หอมแบงหอมแบงอดินใส่ละรดน้ำแล้วก็คุมฟาง เนาะมันร้อน ถ้าคุมฟางมันก็จะปลูกยากหน่อยคุมทีหลังมันก็ไม่ค่อยดี นะคะ พูดไปพูดคนเดียว คนข้างบ้านก็จะว่าป้าบัวบ้าหรือเปล่า ไม่บ้าหรอกเนาะ ไม่บ้าหรอกเนาะ แต่ไม่เต็ม ไม่บ้าหรอกแต่ไม่เต็มร้อย ต้องหาอะไรนำทางของเขาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าว่าเรา คุมฟางมันก็อย่างนี้แต่ถ้าคุมแล้วมันก็จะดี ดินชุ่มชื้นดีค่ะ นี่ค่ะ คุมฟาง ปลูกหอมเสร็จแล้วก็หยุดแล้วค่ะวันนี้คือ ภารกิจโอ้ยตูดของเขากระดุกกระดูก ค่ะ มันต้องเอาอันใหญ่ๆกว่านี้เนาะ เนี่ยค่ะ ถังลึกถังยาวค่ะคือแบบดินเยอะมากค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะปลูกหอมหน้าแล้ง ต้องคลุมฟางค่ะ ถอยหลังก็ไม่ได้ติดถังพริก เดินหน้าก็ไม่ได้ติดถังหอม ด้วยความที่เราอยากปลูกนะ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอ นี่ค่ะ ต้นพันธุ์ ปลูกได้หน้าหนาวกับหน้าร้อนนี่ค่ะ ทุกคน ถ้าเป็นหน้าฝนนี่มันจะเน่าค่ะ ต้องหาไม้ใหญ่ๆกว่านี้ มานำทางของเขา อ้าว รดน้ำให้ชุ่มค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หอมเบ่ง หอมเบ่ง เดี๋ยวก็ติดราก ก็งาม ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ